สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ สินค้าวันนี้ก็จะเป็นใหม่สดทุกวันนะครับ สินค้าของวันที่ 9 นะครับ กรกฎาคมนะครับ พามาชมเป็น mix ของ MBA นะครับ MG166CX นะครับ เข้ามาแล้วนะครับหนึ่งตัวหน้าตาเหมือน Yamaha นะครับ หน้าตาเหมือนอาจจะดูเหมือน Yamaha นะครับ ตัวนี้ก็ติด rack ได้นะครับ พิเศษนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเข้ามานะครับ ก็จะมี คอมเพรสเซอร์นะครับ6ตัวนะครับคอมเพรสเซอร์6ตัวนะครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกนะครับเอฟเฟกในตัว 16 Channel นะครับ 16 โปรแกรมนะครับ บลูทูธนะครับเล่น USB ได้นะครับบลูทูธ เนี่ยครับบลูทูธนะครับเนี่ยครับ16 Channel นะครับ สามารถติด rack ได้นะครับเพราะมีปีกอยู่ตรงนี้นะครับติด rack ได้เลยนะครับ แล้วก็ จะมีตำหนินะครับ นิดเดียวนะครับ ตรงไฟตรงนี้นะครับ ไฟEU นะครับ ไฟ EU ไม่ขึ้นนะครับ ไฟ EU ตัวนี้นะครับ ไม่ขึ้นไม่วิ่งนะครับ น่าจะมีปัญหานะครับ ไปเช็คเอานะครับ น่าจะไม่แพงนะครับ แค่ไฟตัวนี้แค่จุดนี้จุดเดียวนะครับ แต่ทุกอย่างใช้งานปกติเอฟเฟกอะไรใช้งานปกตินะครับมีครับกล่องนะครับ คู่มือ นี่ครับกล่องคู่มือครบนะครับเนี่ยถุงอะไรยังเหลือครบนะครับมือหนึ่งนะครับมือหนึ่งก็จะตกอยู่ที่ มือหนึ่งตกอยู่ 8,500 นะครับ แต่ผมให้ไปเลยนะครับ 4,000 บาทนะครับ ใครที่ต้องการนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ให้ 4,000 บาทนะครับ ใครไวใครได้นะครับ มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ 4,000 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจทักเข้ามาได้นะครับเผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับวันนี้ก็จะเป็นของวันที่9นะครับกรกฎาคมนะครับ สินค้าใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับ ใครต้องการด่วนเลยนะครับ ผมมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับผม มีออกมีเอฟเฟกต์ในตัวนะครับผม มีตัดกันไม่ฮอนได้นะครับ ตัดความถี่ได้นะครับ นะครับเสียงชัดเจนนะครับแจ๋วนะครับ 4,000 บาทนะครับ ของยังใหม่ๆนะครับ สไลด์เนินๆนะครับ ไม่มีสไลด์หลวมอะไรนะครับ แน่นตึกนะครับ สไลด์นะครับ ใช้งานน้อยจริง ๆ นะครับ ตัวนี้ สนใจแวะเข้ามาได้นะครับ 4,000 บาทเท่านั้นนะครับ ฝากพี่ๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เบอร์โทรก็ 0837398945 นะครับ 0837398945 นะครับ ก็มาดูคอร์สอีกตัวนะครับ เป็นของ คอร์สเป็นของนะครับ ของตัวนี้ของโลเยนนะครับ ตัวนี้นะครับ สองทางนะครับ ให้ราคาอยู่ที่ 1,200 บาทนะครับ สินค้านะครับ นะครับ 1,200 บาทนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ด่วนนะครับ 1,200 บาทนะครับ ตัวนี้ มิกนะครับ มิกของ MBA นะครับ MBA 4,000 บาทนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ก็มีตรงนี้นะครับ ไฟตรงนี้ไม่ขึ้นนะครับ แค่นั้นแหละครับ กล่องครบคู่มือครบนะครับ 4,000 บาทนะครับ ฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เบอร์โทร 0837398945 0837398945 นะครับ ฝากพี่ๆทุกท่านกดไลค์ กดแชร์นะครับ ก็ไปเจอกันอีกคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ